สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์มาตรวจดวงการงานการเงินประจำเดือนสิงหาคมกันค่ะสำหรับคำทำนายนะเดี๋ยวเราจะดูเรื่องงานก่อนแล้วก็ค่อยเข้าสู่เรื่องเงินนะคะสำหรับเรื่องงานในเดือนนี้เนี่ยนะคะดาวเจ้าเรือนการงานดาวศุกร์นะคะมีการโคจร2ภพนะคะภพแรกเนี่ยก็คือภพลาภะเนี่ยภพลาภะก็จะเป็นภพที่แบบมีอิทธิพลกับชีวิตเราแหละนะคะแสดงว่างานเนี่ยมันเข้ารัวๆนะหลีกหนีไปไม่พ้นนะคะอย่างไรก็มีอะไรให้ทำอาจจะเป็นงานราษฎร์งานหลวงกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะคะที่จะต้องทำในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยค่อนข้างเยอะหน่อยนะแต่ครึ่งเดือนหลังเนี่ยดาวศุกร์ก็คือเจ้าเรือนการงานจะโคจรเข้าสู่จุดวินาศนะคะงานมันอาจจะมีการแบบ ชะลอตัวนะหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างภายในองค์กรหรือเรารู้สึกว่างานมันอาจจะค่อนข้างแบบ อยู่ในวงจำกัดนะคะเช่นอาจจะทำแบบแค่ในส่วนออนไลน์เด่นนะคะหรืออาจจะต้องแบบไปทำนอกสถานที่เท่านั้นมันมีวงจำกัดของมันอยู่นะคะทีนี้ถ้าเกิดพูดถึงดาวประจำตัวดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะ ก็จะโคจรเขาเรียกว่าสวนกระแสนะ คืองานน่ะเด่นใช่ไหมช่วงครึ่งเดือนแรกแต่ตัวเราดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในจุดวินาศนะคะเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเหมือนไม่ได้แบบฉายแสงมากเท่าไหร่อ่ะนะคะเราจะฉายแสงเมื่อมันมีความวินาศคือเมื่อมันมีปัญหาเราถึงจะเริ่มมีลักษณะของการเป็นผู้นำแบบนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะเราอาจจะต้องแบบตามน้ำคนอื่นเขาไม่ได้แบบชนแสงฉายแสงเหมือนดาวอาทิตย์อะเที่ยงวันแบบนี้นะคะแต่พอครึ่งเดือนหลังตัวเราโคจรเป็นเกษตรแต่เจอคู่ศัตรูเลยมันเหมือนกับว่างานคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกอะมันเข้ามาเยอะนะคะได้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่เราไม่ได้โดดเด่น แต่พอครึ่งเดือนหลังเนี่ยงานไม่เด่นแต่ตัวเราน่ะโดดเด่นขึ้นแต่เป็นในเชิงของการแบบเหมือนมีเรื่องของปัญหานะทีนี้ คุณจะเห็นว่ามีเกณฑ์เสี้ยวจันทร์เนี่ยนะคะคือดาวเขาเรียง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 ต่อกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนรูปพระจันทร์นะคะ หัวกับหางพระจันทร์เนี่ยนะคะก็จะอยู่ในภพกดุมภะกับภพปัตตนินะคะแสดงว่าเดือนนี้เรื่องเงินน่ะค่อนข้างมีบทบาทสำคัญเวลาเราทำงานอะไรมันอาจจะต้องแบบเหมือนเช็คเลยว่าเฮ้ยเงินดีไหมเงินดีเราไปทำนะคะหรือได้เงินเร็วไหมนะคะหรือมันคุ้มค่าไหมมันควรที่จะแบบว่าไปทำไหมอันเนี้ยแบบเนี้ยเรื่องเงินมันเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ดาวอังคารเนี่ยนะคะก็สัมพันธ์กับภพสุภะภพเจ้านายเลยมันเหมือนเดือนเนี้ย พอช่วงคือภพเจ้านายอยู่นำหน้าลัคนาเลยนะเจ้านายมีบทบาทสำคัญในการจูงคุณน่ะไปสู่จุดหมายอะไรบางอย่างนะคะ แล้วภพปัตตนิภพ partner นะคะคู่ค้าหุ้นส่วนของเราเนี่ยก็มีบทบาทนะคะบางคนถ้าเกิดบางคนไม่มีเจ้านายมันก็จะเป็นแบบคู่ค้าต่างประเทศคู่ค้ารายใหญ่ คนที่แบบสนิทแบบ ในสายงานของเราอะที่เรามองเห็นเป็นที่พึ่งแต่ถ้าเกิดคุณมีนายก็อาจจะแบบเป็นนายที่คุณสนิทด้วยอะนะคะนายที่ใกล้ชิดกันกับคุณเพราะว่าบางคนทำงานบริษัทก็อาจจะมีหลายนายใช่ไหมนายที่สนิทนายที่ใกล้ชิดกับเราคนนี้นะคะจะค่อนข้างมีอิทธิพลในชีวิตเราในเดือนนี้นะคะเขาจะอยู่ด่านหน้าของเราเป็นแบบ เหมือนใครเห็นคุณก่อนเห็นนายก่อน อยู่ข้างหน้าคุณเลยแล้วบังเอิญว่าไอ้หน้าขบวนกับหลังขบวนมันเป็นดาวแบบเคราะห์ไง3กับ8เนี่ยเป็นดาวธาตุลมนะเลยมันเหมือนกับว่าอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางร่วมกันกับผู้ใหญ่คนนี้นะคนที่คุณเกรงใจคนนี้ เวลาเขาชวนไปไหนเราก็ต้องไปด้วยนะคะแล้วในช่วงครึ่งเดือนแรกอ่ะมันเหมือนกับว่างานเข้ารัวๆเราก็ต้องติดตามเขาไปสถานที่ต่างๆไปตรงนั้นตรงนี้บางทีไปแบบปุบปับฉับพลันนะเพราะว่าราหูอังคารเป็นดาวคู่ธาตุลมอ่ะแล้วราหูเล็งลักษณ์เป็นเกณฑ์พินทุบาทมันอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวุ่นจังวุ่นวายจังเดี๋ยวไปอีกแล้วเหรอยังไม่ทันแบบว่าได้กลับมาเคลียร์งานเลยนะงานก็เข้ารัวๆยังไม่ทันได้เคลียร์งานเลยนายตกปากรับคำกับลูกค้าแล้วหรือไปกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดินสาย รวดเร็วว่องไวฉับพลันมีความคล่องตัว แล้วนายเนี่ยกับ ภพปัตตนินายคนสนิทหรือคู่ค้าคนสำคัญอะไรของคุณเนี่ยเหมือนเขาเป็นคนจูงเราอะไปในสถานที่หรือไปในกิจกรรมหรือไปทำอะไรอะตามที่เขาแบบเหมือนถูกจูงไปอะนะคะทีนี้พอเขาจูงไปใช่ไหมมันก็วุ่นไงมันก็วุ่นมากคุณก็เลยเริ่มรู้สึกว่า เริ่มจะมีอะไรขัดละเพราะว่าดาวอาทิตย์ตัวคุณเนี่ยกลางเดือนจะโคจรมาเป็นเกษตร1เนี่ยจะเจอ8ก่อนนะคะแล้ว4ค่อยเจอ8นะคะแล้ว7ค่อยมาเจอ8อันนี้คือลำดับของดวงดาวนะ1เจอ8ก่อนเราจะรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยไอ้ปัญหาวุ่นๆที่เราเจอมาเนี่ยนะคะแล้วเราไม่ได้แสดงออกเพราะว่าเราอยู่ในภพวินาศใช่ไหมคือเราเหมือนกับว่าอยู่เบื้องหลังคอย support หรือไม่พยายามออกเนื้อออกหน้าออกนอกหน้าให้นายออกนอกหน้าให้คู่ค้าออกนอกหน้าไปเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเยอะเกินไปละ มันวุ่นเกินไปละมันดูไม่ค่อยเป็นระเบียบละอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณก็เลยเริ่มมาเป็นแบบดาวอาทิตย์อะเกษตรคือแบบ เริ่มแสดงตัวตนความเป็นผู้นำ แล้วคราวนี้นะคะคุณก็แบบร้อนไงอาทิตย์แบบเป็นเกษตรเนี่ยเดือนนึงอะเอ้ยปีนึงอะมีครั้งเดียวเองนะ ไอความเป็นตัวตนของคุณน่ะในช่วงเวลานี้นะคะกลับกลายเป็นไม่ดีนะเพราะว่าบังเอิญดาวที่จะเจอราหูเป็นดาวคู่ศัตรูค่ะเลยทำให้พอคุณเริ่มมีอีโก้พอคุณเริ่มฉายแสงพอคุณเริ่มได้รับหน้าที่อะไรบางอย่าง ที่คุณจะต้องทำเนี่ยสิ่งที่คุณทำนั้นกลับกลายเป็นว่ามันขึ้นขึ้นลงลงเหมือนแบบมันเป็นคราดอะ เรานึกว่าเราดีแล้วนะเดี๋ยวมันจะมีตัวตัดไอ้ตัวตัดตรงนี้อาจจะมาจากคนที่ใกล้ชิดคุณนั่นแหละอาจจะเป็นนายคุณอาจจะเป็นคู่ค้ารายใหญ่หรือสถานการณ์ตรงหน้าที่เราคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะโอเคแล้วนี่เพราะก่อนหน้านี้มันดูมีความคล่องตัวดีนี่อะไรเงี้ยกลับกลายเป็นว่าเกิดความขัดแย้งเกิดการหักล้างแล้วทำให้แบบมันเหมือนการเจรจาต่อรองหรือการตกลงกันเรื่องของเงินเรื่องของเอกสารอะไรบางอย่างเพราะดาวพุธจะโคจรมาต่อนะพุธกับราหูก็เป็นดาวคู่ศัตรู สถานการณ์ตรงหน้าพอคุณแสดงความเป็นตัวตนเป็นตัวเองเนี่ยมันก็เลยขึ้นขึ้นลงลง นะคะพอเราเข้ามามีบทบาทอะไรบางอย่างเนี่ยกลับกลายเป็นว่าสถานการณ์มันไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการแล้วอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการตกลงการเจรจาเรื่องของการเงินนะคะหรือเรื่องของผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่แบบว่าเรารู้สึก ขายไปแล้วคุยไปแล้วติดต่อไปแล้วเจรจาไปแล้วตกลงกันแล้วเนี่ยมันเหมือนคุณเสียเปรียบ มันเหมือนคุณน่ะถูกเอาเปรียบเพราะพุธกับราหูราหูเอาเปรียบพุธมาปล้นนะคะ คุณดูเหมือนคุณถูกปล้นคุณดูเหมือนคุณทำแล้วมันไม่คุ้มอะกับสถานการณ์ตรงหน้า ซึ่งตอนแรกคุณคิดว่ามันคุ้มไงเพราะงานมันเข้ารัวๆใช่ไหมช่วงต้นเดือนน่ะมันเหมือนมันไม่ค่อยคุ้มแล้วแล้วดาวเสาร์เนี่ยก็จะถอยหลังมาอยู่ในภพปัตตนินะคะเท่ากับว่าคุณน่ะเล็งไฟนะไฟมี2ดวง เสาร์กับอาทิตย์จริงๆเป็นดาวคู่ที่ดีใช่ไหมแต่อย่าลืมว่าเสาร์กับราหูเขาเป็นมิตรกันเขาก็ต้องเอาเพื่อนก่อนเอาพวก เอาเพื่อนก่อนเอาพวกพ้อง เหมือนแบบสนิทมากกว่า7กับ8เขาสนิทมากกว่า7กับ1ไง ก็เลยกลายเป็นว่าสถานการณ์ตรงหน้าเนี่ย พอปลายเดือนดาวเสาร์ถอยมาใช่ไหมคุณเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยมันแบบขึ้นๆลงๆนะมาจากสถานการณ์ตรงหน้าหรือคนตรงหน้าของคุณเนี่ยที่คิดว่าดีแต่กลับไม่ดีเขาทำให้เราเสียเงินเขามีการพลิกแพลงเรื่องของเอกสารสัญญาข้อตกลง แล้วเขาเนี่ยนะคะก็อาจจะมีปัญหาเอง เขาไม่ได้มีปัญหากับเราแล้วนะตอนแรกเขามีปัญหากับเราแล้วตอนนี้เขาก็อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างของเขาเองเพราะว่าดาวเสาร์มาจากเจ้าเรือนอรินะคะอริมาเป็นมิตรคือแบบ ปัญหาภายในแบบพวกพ้องของเขาหรืออุปสรรคอะไรบางอย่างภายในของเขาเนี่ยทำให้เขาเดือดเนื้อร้อนใจเหมือนกันพอเขาเดือดเนื้อร้อนใจเนี่ยแน่นอนเขาก็ต้องเอาตัวรอดก่อนถูกไหมเขาเอาตัวรอดก่อนนะคะมีอะไรที่เขาจะเอาเปรียบเราได้มากขึ้นนะคะหรือมีอะไรที่เขาจะเทเราเนี่ยเขาก็เทเราเลย พวกเขาก็ต้องเอาตัวของเขารอดก่อนอะไรประมาณนี้ ดังนั้นเดือนนี้สถานการณ์ตรงหน้าของคุณยิ่งถ้าเกิดคุณแบบอยู่แบบเจอคนที่เป็นในลักษณะราหูอ่ะเช่นคุณทำงานกับ พวกต่างชาติ พวก งานกลางคืนงานสายดาร์กงานเทาๆงานการกุศล พวกสายมูพวกนักการเมือง เจ้าสัวพวกพ้องเยอะเจ้าพ่อเจ้าแม่พวกเนี้ยนะคะยิ่งถ้าเกิดคุณทำงานกับกลุ่มนี้ซึ่งเป็นกลุ่มของดาวราหูเองอ่ะก็อาจจะต้องระวังเหมือนกันว่ากลุ่มคนนี้นะคะอาจจะทำให้เรา เสียหายเสียเงินนะคะ มีปัญหาในเรื่องของการงานหรือถ้าเกิดว่าคุณทำงานบริษัทเนี่ยคนที่คุณสนิทเนี่ยที่คุณไปด้วยกันเนี่ยนายคุณลูกค้ารายใหญ่หรือใครก็ตามอ่ะที่มันเหมือนแบบ มันมีความคล่องตัวในช่วงแรกแล้วถ้าเกิดคุณยืนขึ้นมาขัดผลประโยชน์อะไรเขาบางอย่างอ่ะ ขัดใจนายขัดใจคู่ค้า อะไรอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นว่า คุณจะถูกเทนะ หรือนายจะแบบว่า พอนายมีปัญหานายเขาก็เทคุณ พอลูกค้ามีปัญหา เพราะเราแบบไม่ทำตามที่เขาบอก เขาก็พร้อมจะเทเราเหมือนกัน แล้วทีเนี้ยมันโดนเรื่องเงินแน่ๆนะคะ เพราะว่าเจ้าเรือนคือดาวพุธเจ้าเรือนการเงินน่ะ อันดับแรกตกวินาศใช่ไหม วินาศก็เป็นภพที่มีเงื่อนไขอยู่แล้วอะ เรื่องของเงินนะคะ แล้วพอมากุมลักษณ์ เงินมาถึงตัวเราแต่เจอดาวราหูเป็นดาวคู่ศัตรูนะคะ แล้วภพการเงินของคุณเนี่ยก็มีดาวอังคารกับราหู มีดาวอังคารลอยอยู่แสดงว่าเรื่องเงินเนี่ยมันสำคัญมากในเดือนนี้ เงินที่เกี่ยวกับการทำงานนี่แหละ ที่มันเหมือนคล่องตัวในช่วงแรก แต่มันจะแบบ ต้องระมัดระวังอะในช่วงปลายเดือนมันเหมือนมันจะมีการพลิกล็อก มาจากไอ้ภพปัตตนินี่แหละนะ ภพ partner ภพคู่ค้าหุ้นส่วน หรือคนสถานการณ์ตรงหน้าของคุณนี่แหละ ที่มันมีเกณฑ์การพลิกผัน เพราะฉะนั้นคุณดูให้ดีแล้วกันนะคะ เวลาคุณจะจ่ายเงินอะไร ไปอ่ะ หรือว่าคุณกำลังจะแบบหืออ่ะกับ partner หรือใครก็ตามที่อยู่ตรงหน้าของคุณอ่ะ มองว่าคุณเสียนะ เขาก็เสียแต่มองว่าเราเสียมากกว่า ทีนี้มาดูเรื่องการเงินกันบ้างนะคะ มองว่าเดือนนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูซิว่า เอ้ย มันพอจะมีรายได้อะไรเข้ามาบ้างนะคะ อย่าง ช่วงครึ่งเดือนแรกอะ เจ้าเรือนการเงินเนี่ยคือดาวพุธนะ เลข4อะ ดาวพุธเขาอยู่ในจุดวินาศครึ่งเดือนแรกนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องหาเงินจากภพวินาศเท่านั้นน่ะ แต่คุณได้ทำเรื่องนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดในชีวิตคุณ คุณไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ เท่ากับว่า เอ้ย เงินเราตกจุดวินาศเนี่ย ก็อาจจะมีเรื่องของรายจ่ายที่มันไม่ค่อยเสถียรนะ เช่นแบบว่าอยู่ดีๆขายของ ทำไมช่วงครึ่งเดือนแรกมันวินาศ คือมันขายยากจังเลย อะไรอย่างเงี้ย ขายไม่ค่อยคล่องตัวไม่เหมือนเดิม อะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะได้แต่ขายได้แต่แบบลูกค้าออนไลน์ เพราะภพวินาศคือภพออนไลน์นะคะ ลูกค้าต่างประเทศ ลูกค้าออนไลน์ ลูกค้าที่อยู่แบบต่างถิ่นน่ะ แบบสมมุติคุณออกนอกสถานที่อย่างเงี้ย ไปออกบูธอะไรอย่างเงี้ย ก็คือวินาศนะคะ หรือมันเป็นเงินที่เกี่ยวกับประกัน ถ้าเกิดคุณทำธุรกิจประกัน ค่อนข้างเข้าละนะ เข้าขาละ หรือคุณแบบ ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขอะนะคะ แก้ไขปัญหาชาวบ้าน เช่นแบบว่า เรโนเวท บ้าน ฉันทำงานเรื่องของแบบการเป็นเบื้องหลังคนอื่นเขา คอยแก้ปัญหาให้กับคนอื่นเขา หรือเราเจอเรื่องอะไรวินาศ เช่นเคยแบบตกงาน ออกจากงานแล้วรอเงิน แบบ ชดเชยอะไรเงี้ย มันเนี้ย ความเสียหายอ่ะ เป็นรายได้ของเรา ถ้าเกิดคุณมีแบบนี้ เงินครึ่งเดือนแรกจะเป็นลักษณะนี้นะ แต่ถ้าเกิดไม่มีแสดงว่า เอ้ย เงินเรามันจะค่อนข้างสวิงหน่อย มันวินาศอ่ะ อยู่ดีๆมันก็หายไป ขายๆอยู่แล้วทำไมแบบลูกค้าเงียบไปเลยอะไรเงี้ย หรือนะคะ ดาวพุธโคจรร่วมกันกับดาวอาทิตย์อ่ะ คุณอาจจะมีรายจ่ายจากเรื่องของตัวเองนี่แหละนะคะ ที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศ บางทีเราต้องเดินทางต่างประเทศ บางทีเราต้องจ่ายเรื่องของประกัน นะคะ ก็เลยต้องแบบมีอะไรที่มันจ่ายเพิ่มทำมากกว่ารายรับอะไรเงี้ย ทีนี้ถ้ามองดูดาวที่ลอยในภพการเงินคือดาวอังคารเนี่ยลอยในภพการเงินไปตลอดเดือนเลยนะ แต่ว่าช่วงครึ่งเดือนแรกอะมองว่าเป็นการเสียเงิน เพราะอังคารดันเล็งกับดาวเสาร์ ไม่ใช่ครึ่งเดือนแรกสิ เพราะดาวเสาร์ย้ายโอ้ปลายเดือนเลยอะเอาเป็นว่าเดือนนี้ อังคารกับเสาร์เล็งกัน เกือบเดือน เป็นดาวคู่ศัตรูรายจ่ายจะมาจากนะคะ1นะคะเรื่องของภพสุภะมาจากผู้ใหญ่ค่ะ นะคะผู้ใหญ่ของคุณอาจจะมีเกณฑ์การเจ็บป่วย นะคะหรือเจ้านายของคุณเนี่ยจ่ายเงินช้า หรือแบงก์ของคุณไม่อนุมัติ ทีนี้อังคารเนี่ยมาจากเจ้าเรือนพันธุนะคะเรื่องของทรัพย์สินของคุณมันอาจจะมีเกณฑ์การซ่อม เดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวเสียนะคะเดี๋ยวพังนะคะต้องแบบต่อประกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือคนในครอบครัวนะคะอาจจะมีเรื่องของเกณฑ์การแบบบาดเจ็บ ไม่ค่อยสบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเป็นแบบรายจ่ายที่จะต้องเกิดขึ้นเน้นเลยเนี่ยนะคะ ทีนี้พอช่วงครึ่งเดือนหลังดาวเจ้าเรือนดาวพุธเนี่ยจะโคจรมากุมลัคนาแล้วแสดงว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ยมีโอกาสได้เงินนะ แต่ทีนี้คุณก็ต้องดูด้วยว่าคุณแบบมีรายได้กี่ทางถ้าคุณมีรายได้ทางเดียวอย่างเงี้ยนะคะ ฉันรับแต่เงินเดือนน่ะมันก็เลยแบบ มันก็เป็นเงินปกติของคุณแต่ถ้าเกิดคุณมีรายได้หลายทางอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นอะไรที่มีโอกาส นะคะได้เงินจากรายได้จากหลายทางของคุณเนี่ยเข้ามานะคะเพราะเงินมาถึงตัวเราแล้วตัวเราก็เป็นเกษตรคือเหมือนกับเรานี่แหละที่เป็นคนสามารถติดต่อพูดคุยค้าขายเจรจานะคะพูดแล้วก็มีนะเมตตาพูดแล้วก็แบบว่าลูกค้าซื้อรัวๆนะคะแต่คุณต้องเป็นคนแบบทำนะเพราะอาทิตย์ร่วมกันกับดาวพุธคือตัวเราอะเราต้องลงแรงเราต้องลงฝีมือเราต้องลงฝีปากของเราเอง เราถึงจะได้เงินนั้นมานะคะแต่พอได้มาดาวพุธน่ะนะคะก็เล็งไปเขาเจอราหูก่อนแล้วค่อยเจอดาวเสาร์นะคะ มันก็จะมีครึ่งเดือนหลังเนี่ยรายจ่ายมาจากภพปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้านะคะคู่ครองก็เขาก็อาจจะมีเรื่องวุ่นๆอะไรบางอย่างที่เขาจำเป็นที่จะต้องใช้เงินด่วนนะคะบางทีแฟนเรามาขอเงินเราแล้วก็มาขอแบบว่าราหูเนี่ยเป็นเกษตรอะคือขอเยอะอะนะคะขอเยอะแล้วแบบเหมือนมาปล้นน่ะเฮ้ยเธอต้องให้นะถ้าไม่ให้นี่ฉันแบบว่างอนนะฉันด่าเธอแน่ฉันงอนเธอแน่ฉันโกรธเธอแน่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นรายจ่ายที่มาจากคู่ครองของเราหรือ partner ของเราเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเขาแบบ เขาอาจจะเป็นคนกุมสถานะการเงินของเราก็ได้นะคะบางทีเขาใช้อะไรเขาไม่ต้องมาปรึกษาเราหรือแบบ partner ของเราในช่วงนี้นะคะก็รู้สึกว่าเขาจะเคี่ยวเช่นอาจจะขึ้นเงิน นะคะขึ้นค่าของขึ้นเงินหรือทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนถูกปล้นน่ะคือมันไม่คุ้มอ่ะ ถ้าคุณมี partner ให้ระวังว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ย เป็นเกณฑ์รายจ่ายจากคนที่อยู่เป็นคู่ค้าหรือ partner ของเรา แล้วพอปลายเดือนเนี่ยนะคะ ดาวเสาร์ถอยมาเนี่ยนะคะ ในภพปัตตนิอีกนะคะ ซึ่งดาวเสาร์ถอยเนี่ย 7 กับ 4 เป็นดาว คู่สมพลเนาะ ถ้าคุณเคยมี partner เก่านะ partner เก่า คนกลุ่มนี้อาจจะมีโอกาสกลับมาคุยติดต่อทางธุรกิจกับคุณนะ ทำให้คุณได้โอกาสหรือได้ประโยชน์ หรือถ้าเกิดคุณมีแฟนเก่า แฟนเก่าอาจจะกลับมาได้เจอกันได้พูดคุยกันนะคะ ได้ขอความช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงิน แต่ต้องเป็นคนเก่านะ ถึงจะให้คุณนะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนปัจจุบันเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่า พบ partner ของเราเนี่ยนะคะ หรือพบคู่ค้าของเราเนี่ย เป็นตัวทำให้เราแบบเสียหายเรื่องของการเงินนะ เรื่องของผลประโยชน์ ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ภพปุตตะเนี่ยนะ เจ้าเรือนปุตตะเนี่ย กระโดดมาอยู่ในจุดลาภะ และกระโดดมากุมลัคนาในช่วงครึ่งเดือนหลัง มองว่าการเสี่ยงโชคนะคะ ครึ่งเดือนหลังจะเด่นกว่านะ ครึ่งเดือนแรกนี่ยังไม่เด่นนะคะ เพราะว่าปุตตะลาภะวินาศ เนี่ย แล้วก็ดาวจันทร์ไปไหนไม่รู้ เอาเป็นว่าครึ่งเดือนหลังมีเกณฑ์โอกาสได้โชคนะคะ แต่เป็นโชคเล็กๆนะคะ เพราะว่าดาวพุธโคจรเล็งกันกับดาวราหูเป็นดาวคู่ศัตรู ก็อาจจะแบบว่า เอ้ย ถูกนิดๆหน่อยๆ แต่ พอได้ให้กระชุ่มกระชวยนะคะ มองว่าการเงิน มีข้อจำกัดนะ ทีนี้สิ่งที่มันเสียหายเนี่ย คุณก็รู้ละ อย่างสมมุติว่าข้าวของเครื่องใช้คุณมีโอกาสพังใช่ไหม คุณก็ต้องแบบดูแลให้ดีอ่ะ ไม่ใช่คุณรู้อยู่แล้ว เห็นอยู่แล้วว่า เฮ้ย มันดูเหมือนมันไม่ค่อย work นะ มันไม่ค่อยดีอ่ะ แล้วเราก็ยังแบบ ใช้มันไปโดยที่ไม่ตรวจสอบแหละ มันจะกลายเป็นว่ามันจะยิ่งพังไปกันใหญ่และเสียหายมากขึ้น หรือถ้าเกิดคนในบ้านของคุณเริ่มรู้แล้วว่า เอ้ย เขาไม่ค่อยสบาย เรารีบพาไปหาหมอเลย มันเป็นเกณฑ์เสียเงินใช่ไหม เสียก่อนเลยนะคะ ไม่ใช่แบบปล่อยไว้ก่อน แล้วสุดท้ายก็แบบว่าอาจจะเป็นหนักหรือไม่สบายมาก แบบเนี้ยนะคะ ก็จะเสียเงินมากขึ้นนั่นเอง
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายในเดือนนี้แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวทักไลน์ ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ